เมื่อนักฟุตบอลระดับโลกต้องมาลงแข่งกับปีศาจกลายพันธุ์ เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง ภารกิจปราบปีศาจฟุตบอล ถ้าพร้อมแล้วไปลงสนามกัน เริ่มต้นเลยนะครับณสนามฟุตบอลระดับโลก ผู้ชายคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขา นั่นก็คือสลาตันนักฟุตบอลกองหน้าเอซีมิลาน เขากำลังจะยิงจุดโทษนัดสุดท้ายก่อนการไปแข่งออลสตาร์ครับ ฝีมือระดับนี้ไม่มีคำว่าพลาดอยู่แล้ว ก็พี่แกเล่นเตะซะเต็มข้อทะลุโกประตูไปเลย นี่มันลูกเตะมหาปลัยชัดๆ เฮ้อหลังจากนั้นจะเป็นการถามความคิดเห็นของแฟนๆในสนาม ว่าใครเหมาะจะเป็นยอดออลสตาร์ครับในปีนี้ เวียดเอาให้สัมภาษณ์ว่าจะต้องเป็นผมแน่นอนถ้วยรางวัลมันต้องเป็นของผม พิธีกรรีบแย่งไมค์กลับทันที บอกว่านายน่ะมันไร้สาระเกินไปแล้ว อย่ามาเพ้อเจ้อหน่อยเลยนะ ไอ้หนุ่มผมฟูยืนยันว่ายังไงก็ต้องเป็นผม เดี๋ยวผมจะไปยืมฝีมือนักบอลเจ๋งๆ โดยใช้ความรู้ทางพันธุศาสตร์ขั้นสูงที่ผมเรียนมา พิธีกรถึงกับงง เฮ้ย มันพูดอะไรของมันวะซึ่งเวียดเอาบอกว่าเขาจบด็อกเตอร์ด้านนี้มาเลยนะ ไม่งั้นผมจะกล้าพูดได้ยังไง แสดงว่าไอ้หัวฟูต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์เพี้ยนๆแน่เลยว่ะทุกคน ตัดภาพมาที่เด็กๆตัวแสบทั้งสี่คน ที่กำลังแอบเข้ามาในห้องพักนักกีฬา เพื่อมาขอถ่ายรูปกับนักฟุตบอลในดวงใจ พวกเขาได้พบกับสลาตันกำลังซ้อมเดาะบอลอยู่คนเดียว ซาน่ากระโดดพุ่งตัวเข้าไปรับลูกเตะของสลาตันได้อย่างเฉียบคม เขาชมว่าเธอมีฝีมือดีนี่ แต่ไม่มีใครเก่งได้เท่าฉันหรอกนะ ซึ่งพี่แกมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก คิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวน้องไทยเดินเข้ามาบอกว่าการเดาะบอลน่าจะเป็นจุดอ่อนของคุณ ยังไงคุณก็ไม่มีทางสู้เธอได้หรอก เธอท้าให้นักเตะระดับโลกมาเดาะบอลแข่งกัน สลาตันรู้ว่าฝีมือของเขามันสุดยอดอยู่แล้ว ทำไมต้องลดตัวไปแข่งกับเด็กอย่างเธอด้วยล่ะ น้องไทยพูดยั่วโมโหขึ้นมา แสดงว่าที่คุณไม่กล้าแข่งเพราะกลัวว่าจะแพ้เด็กใช่เปล่า เมื่อสลาตันโดนเด็กดูถูกฝีมือ เลยขอโชว์ให้ดูซะหน่อย เป็นไงเป็นไง บอกเลยว่านี่แค่น้ำจิ้มนะหนูๆน้องไทยขอโชว์ให้ดูซะบ้าง นี่ไงธรรมดาที่ไหน โชว์สเต็ปสามลูกไปเลย ลูกเดียวใครก็ทำได้ เขาชมว่าเธอเก่งมากๆ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเด็กๆพวกนี้เข้ามาในนี้กันได้ยังไง ออแดงบอกว่าผมแอบเข้ามาหาคุณ พวกเราเป็นทีมฟุตบอลข้างถนน และพวกเราช่วยกันเก็บตังค์ซื้อตั๋วเพื่อมาดูการแข่งออลสตาร์ ซึ่งแรงบันดาลใจในการเตะฟุตบอลของเด็กพวกนี้คือสลาตันนั่นเองครับ ออแดงเล่าให้ฟังว่าพวกเราน่ะมีชื่อแก๊งว่า Creature Catcher รับหน้าที่บริการจับสัตว์น่ากลัวต่างๆในเมือง แถมมีรีวิวให้ดูด้วย สลาตันบอกว่าพวกเขาทำงานเก่งรู้จักหาเงินตั้งแต่เด็ก สมควรแล้วที่พวกเขาจะได้ตั๋วไปดูออลสตาร์ครับ ออแดงบอกว่าตั๋วขายหมดเร็วมาก พวกเราเลยซื้อตั๋วไม่ทันนะสิสลาตันบอกว่าเขามีเหลืออยู่พอดี แต่มีข้อแม้ว่าต้องช่วยจับสัตว์ทุกตัวที่เขาไม่ชอบ ตกลงหรือเปล่า เด็กๆดีใจกันแบบสุดๆตอบตกลงแบบไม่ต้องคิดเลยสลาตันเดินเข้าไปเอาตั๋วมาให้บอกให้เด็กๆรอที่นี่ก่อนแล้วกันนะในระหว่างที่เขากำลังจะเอาตั๋วสี่ใบกลับไปให้เด็กๆสายตามันก็เหลือบไปมองเห็นกล่องของขวัญวางอยู่ตรงหน้าพอดีพอเปิดออกปุ๊บมันดันเป็นลูกฟุตบอลธรรมดาธรรมดาทั่วไปไอเราก็นึกว่าจะเป็นของเจ๋งๆซะอีกทันใดนั่นเองไอ้ลูกบอลที่เขาโยนทิ้งไปตะกี้นี้มันได้ส่องแสงสีเขียวออกมาครับสลาตันหยิบขึ้นมาดูด้วยความสงสัยว่าทำไมข้างในลูกถึงมีอะไรไม่รู้หน้าขยะแขยงชะมัดแค่แป๊บเดียวไอ้ลูกบอลก็พุ่งเข้าหน้าเขาเต็มๆเล่นเอาตกอกตกใจกันเลยอยู่ๆก็มีหอยทากตัวสีเขียวเรืองแสงคลานออกมาจากลูกฟุตบอลนะนะเขาคิดว่ามันคงจะน่ารักตะมูตะมีที่ไหนได้แม่งจะแดกกูซะแล้วเฮ้ออแดงได้ยินเสียงดังของสลาตันเขาคิดว่าคงเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆเลยรีบวิ่งเข้ามาดูก็เห็นสลาตันกำลังก้มหาอะไรบางอย่างเขาถามว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ต้องเข้ามาฉันกำลังไล่ตัวเรืองแสงอยู่รออยู่ตรงนั้นแหละออแดงมองเห็นไอ้ตัวประหลาดเขาร้องตะโกนสุดเสียงบอกว่ามันอยู่หลังคุณไอสัตว์ประหลาดใช้ฟันงับไปที่ผมหางม้าของสลาตันแล้วมันก็แฝงตัวเข้าไปในร่างกายทำให้ร่างกายของเขากลายเป็นปีศาจหมาป่าที่โคตรจะน่ากลัวโอ้โหนี่มันอะไรกันวะเนี่ยออแดงโทรแจ้งตำรวจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังแต่ใครที่ไหนมันจะไปเชื่อล่ะครับโดนกดตัดสายไปเฉยเลยพาวโยเด็กอ้วนชวนเพื่อนๆกลับบ้านกันดีกว่าฉันไม่อยากโดนสัตว์ประหลาดจับกินออแดงบอกว่าเราสัญญาที่จะจับสัตว์ประหลาดให้สลาตันแล้วนะเราต้องไปช่วยเขาด้วยกันแก๊ง Creature Catcher กลับมาเปลี่ยนชุดแบบจัดเต็มเตรียมอาวุธไปครบมือเสร็จแล้วก็รีบออกไปตามหาสลาตันให้เจอตัดภาพมาที่คุณนายเมแกนกำลังเล่นฟุตบอลกับหมาตัวโปรดอยู่ในบ้านทั้งสองเล่นกันอย่างสนุกสนานระหว่างนั้นได้มีของขวัญมาส่งที่หน้าบ้านนะนะพอเธอเปิดออกดูมันก็เป็นลูกบอลธรรมดาทั่วไปก็เลยไม่ได้สนใจเพราะว่าบ้านเธอน่ะมีเยอะแล้วอยู่ๆไอ้ลูกบอลที่เธอไม่ได้สนใจมันก็ได้มีทากเรืองแสงออกมาเหมือนกับลูกบอลที่สลาตันได้รับไม่มีผิดแถมมันกำลังจะกินไอ้โบสุดที่รักของเธอซะด้วยคุณนายเมแกรีบเข้ามาช่วยมันพร้อมกับเตะสั่งสอนไอ้สัตว์ประหลาดเธองงว่ามันคือตัวอะไรกันเหรอเนี่ยเพียงแค่แป๊บเดียวมันก็หายตัวไปหันมาอีกทีแม่งสวมหัวคุณซะแล้วเฮ้อแก๊ง Creature Catcher ตามหาสลาตันไปทั่วทั้งเมืองแต่ก็ยังไร้วี่แววซึ่งความจริงแล้วปีศาจสลาตันแอบจับตาดูพวกเขาอยู่ครับนาเดียขอนั่งพักเหนื่อยเธอตดออกมาเต็มแรงกลิ่นของมันราวกับว่าเธอไม่ได้ขี้มาเกือบสิบวันทำให้ปีศาจสลาตันที่แอบมองดูอยู่ด้านบนได้ดมกลิ่นเข้าไปเต็มๆเหม็นขนาดที่ว่าทำให้ปีศาจกลายร่างกลับมาเป็นคนปกติได้เลยทีเดียวนาเดียบอกว่าเธอไม่ได้ตดออกมาจริงๆซะหน่อยแต่มันเป็นอาวุธลับถุงตดของเธอเองอะนะจากนั้นออแดงได้รับแจ้งให้ไปจับทากเรืองแสงที่อยู่บนลูกฟุตบอลถูกส่งมาในกล่องของขวัญเขารู้ว่ามันต้องเป็นไอตัวเดียวกับที่สลาตันโดนมันกัดแน่ๆแก๊ง Creature Catcher เลยรีบไปที่นั่นทันที ส่วนสลาตันกำลังงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นและต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนส่งของขวัญกล่องนั้นมาให้เขาเดินเข้าไปในร้านขายของเล่นตลกกะว่าจะเข้าไปยืมโทรศัพท์ซะหน่อยแต่เจ้าของร้านดันเอาถุงตดมาโชว์ให้ดูมันก็เลยทำให้สลาตันกลับมาเป็นปีศาจหมาป่าอีกรอบ ฮ่าฮ่ากำลังจะหายอยู่แล้วเชียวแต่รอบนี้เขาพยายามควบคุมตัวเองให้มีสติไม่ยอมให้ตัวเองกลายร่างเป็นปีศาจเต็มตัวและต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นฝีมือของใครกันแน่ครับส่วนแก๊ง Creature Catcher มาที่บ้านคุณนายเมแกนที่แจ้งให้มาช่วยจับตัวประหลาดเธองงว่าพวกเธอเนี่ยนะที่เชี่ยวชาญเรื่องตัวประหลาดออแดงบอกว่าไม่ต้องห่วงครับเรื่องแค่นี้มันจิบจิบโอ้โหแล้วร้องแหกปากก่อนเพื่อนเลยไอหอยทากเรืองแสงโผล่มาพร้อมกับแฝงตัวเข้าไปในร่างของคุณนายเมแกนไม่นานเธอก็กลายร่างเป็นปีศาจหมาป่าอีกตัวแถมรอบนี้แม่งปล่อยอาวุธออกมาได้ด้วยอีกนิดเดียวพวกเขาเกือบจะได้เละเป็นโจ๊กจากนั้นไอหมาป่าก็เผ่นแนบเข้าไปในเมืองอะนะกลับมาที่สลาตันกำลังตามหาว่าเป็นฝีมือของใครที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ทันใดนั่นเองไอ้ผมหางม้าที่อยู่บนหัวมันดันพูดได้เว้ยเฮ้ยเขาถามว่ามันพูดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตั้งแต่ไอ้ท่าเรืองแสงตัวนั้นมันกัดฉันไงสลาตันมองเห็นรูปวาดของเวทเอายังควีดและคิดว่าต้องเป็นฝีมือของไอ้หมอนี่แน่ๆเพราะมันทำตัวพิลึกชอบกลเขาก็เลยบุกเข้ามาในบ้านของมันก็รู้ว่าไอ้หัวฟูหลงรักในฟุตบอลมากๆและการที่เขากลายพันธุ์เป็นฝีมือของมันจริงๆครับเวทเอารู้อยู่แล้วว่าสลาตันต้องมาที่นี่เขาถามว่าทำไมมันต้องทำแบบนี้ด้วยซึ่งการที่มันทำแบบนี้เพราะมันได้ค้นพบเอนไซม์บางตัวที่ทำให้ฝีมือเป็นสิ่งที่จับต้องได้และสกัดออกมาใช้ได้ด้วยจากนั้นธาตุเรืองแสงเนี่ยมันจะดึงเอาฝีมือมาอยู่ที่ผิวหนังครับเสร็จแล้วมันก็จะสกัดออกมาจากสลาตันและฉีดเข้าตัวเองทำให้มันได้เป็นสุดยอดออลสตาร์ครับตลอดกาลนี่แหละครับเป้าหมายที่แท้จริงของมันสลาตันถามว่าแกขโมยฝีมือการเล่นของฉันเพื่อไปเอาถ้วยรางวัลออลสตาร์ครับนี่นะก็ใช่นะสินายคิดว่ามันเจ๋งไหมล่ะฮิฮิซึ่งตอนนี้เหลือเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงการแข่งขันออลสตาร์ครับกำลังจะเริ่มขึ้นแต่สลาตันยังโดนมาจับขังไว้อยู่เลยครับเวียนเอากำลังจะใช้ทากดูดฝีมือของสลาตันออกมามันสงสัยว่าทากไปหลบอยู่ที่ไหนกันทำไมหาไม่เจอความจริงแล้วมันเข้าไปสิงอยู่ในผมหางม้าของสลาตันมันก็เลยจัดการตัดผมหางม้าของเขามาซะเลยพอตัดออกปุ๊บทำให้ร่างกายของสลาตันกลับมาเป็นปกติปั๊บและร่างกายของเขายังเคลื่อนไหวไม่ได้เหมือนเดิมอีกด้วยเหมือนเด็กทารกเพิ่งหัดเดินเลยทุกคนเวียนเอาบอกว่าก็เพราะความสามารถของแกทุกอย่างมันอยู่ในผมหางม้าของแกไงล่ะไอหางม้าก็ไม่ยอมให้ถูกดูดฝีมือของสลาตันไปใช้ง่ายๆด้วยนี่แน่มันต้องโดนแบบนี้ เฮ้อเวียนเอาจัดการโยนระเบิดควันใส่ทั้งคู่สลาตันกะจะเตะทิ้งแต่ดันเตะไม่โดนซะงั้นเพราะฝีมือไปอยู่ในตัวของไอ้ผมหางม้าทั้งหมดแล้วครับเวียนเอาจัดการเอาผมหางม้าใส่เข้าไปในหัวของมันเพียงแค่แป๊บเดียวมันก็กลายพันธุ์เป็นปีศาจตัวสีเขียวแถมยังได้ฝีมือการเตะบอลทั้งหมดของสลาตันไปด้วยเฮ้ๆฉันนี่แหละจะได้เป็นสุดยอดออลสตาร์ครับสลาตันแทบอยากจะบ้าตายไม่นะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ฮื โดนขโมยหางม้าไปซะแล้ว กลับมาที่แก๊ง Creature Catcher พวกเธอกำลังทำการทดสอบนักฟุตบอลในทีมออลสตาร์ว่ามีใครคนไหนที่เป็นไอ้ปีศาจตัวเขียวหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายในการแข่งขัน ด้วยการทดสอบด้วยถุงตดที่มันสามารถเปิดเผยตัวตนของปีศาจออกมาได้ คนแรกเล่นเอาเกือบสลบ แต่ยังปกติไม่ได้กลายพันธุ์เว้ยเฮ้ย ฮ่าฮ่าพอคนที่สองดมปุ๊บแม่งกลายพันธุ์ทันที คราวนี้แม่งอาละวาดไปทั่วเลย และมีสิ่งเดียวที่จะหยุดมันได้ก็คือถุงตดเท่านั้น two in one จริงๆ ส่วนสลาตันไม่มีฝีมือหลงเหลืออยู่เลยนะ คิดดูว่าขนาดกระป๋องน้ำอัดลมวางอยู่ตรงหน้ายังเตะไม่โดน ในเมื่อตัวเองทำในสิ่งที่รักไม่ได้แล้วทำให้เขาได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจ เฮ้อ น่าสงสารเหมือนกันนะ ออแดงวิ่งเข้ามาถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง สลาตันเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง เวียนเอาหน้า มันขโมยความสามารถของฉันเพื่อจะเป็นสุดยอดออลสตาร์ครับ ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ออแดงบอกว่าคุณจะยอมแพ้ไม่ได้นะ ยังไงคุณก็ยังเป็นสลาตัน ถึงจะไม่มีความสามารถก็เถอะ มันทำให้สลาตันของเรามีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง เขามาที่สนามฟุตบอลข้างถนน และให้ออแดงช่วยฝึกการเตะฟุตบอลใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง เตะพลาดสักกี่หน สลาตันก็ไม่มีวันยอมแพ้ครับ ทุกครั้งที่เขาล้มก็จะลุกขึ้นมาทำใหม่ซ้ำๆ ขอทำใหม่อีกที จนตอนนี้ฝีมือการเตะฟุตบอลของเขาเริ่มกลับมาเก่งเหมือนเดิม จากนั้นทั้งหมดรีบกลับมาที่สนามฟุตบอล และสลาตันจะให้แก๊ง Creature Catcher เข้าร่วมทีมด้วยนะ ในขณะที่การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น ไอเวียดเอาโผล่มาที่สนามพร้อมกับร่างกายที่เป็นปีศาจ มันอวดความเก่งของมันที่ขโมยมาจากนักเตะออลสตาร์คนอื่นๆ เวียดเอาประกาศบอกกับทุกคน ว่าตอนนี้ฉันมีความสามารถมากกว่าพวกแก มันเสนอว่าจะให้ความสามารถของทุกคนคืน ถ้าพวกเขาแพ้มันจะเอาความสามารถไปทั้งหมด แต่ถ้าชนะมันต้องเอาความสามารถที่ขโมยไปคืนมา ไอเวียดเอามาพร้อมกับทีมกลายพันธุ์ของมัน โอ้โห จะให้มาเตะบอลแข่งกับปีศาจเหรอวะเนี่ย ทุกคนเข้าประจำที่ เริ่มการแข่งขันฝ่ายทีมออลสตาร์เป็นฝ่ายครองบอลได้ก่อน ออแดงเลี้ยงส่งมาที่หน้าประตู แต่ก็โดนไอ้ตัวเขียวแย่งบอลไปได้ สลาตันแย่งบอลคืนมายังไม่ทันได้ขยับ ไอเวียนออกก็วิ่งเข้ามาแย่งไปได้แบบง่ายๆ พร้อมกับซัดเต็มข้อเข้าโกไปแบบเน้นๆทีมกลายพันธุ์นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์และอีกหลายๆลูกก็ตามมาติดๆไหลเป็นน้ำแล้วครับตอนนี้ สลาตันซัดเต็มเหนียวโชว์สาวข้างสนามตีขึ้นมาเป็น สามหนึ่ง แล้วครับ ไอเวียดเอาเลี้ยงบอลลุยยิงเดี่ยวคนเดียวเน้นๆนำไปเจ็ดต่อหนึ่ง สลาตันบอกให้ลูกทีมสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ง่ายๆ ทีมออลสตาร์กลับมาฮึดสู้ไล่ทำแต้มตามขึ้นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ทั้งสองทีมเสมอกันไปเจ็ดต่อเจ็ด เหลือแค่ สามสิบ วินาทีสุดท้ายมาดูกันว่าทีมออลสตาร์จะเอาชนะไปได้หรือไม่ สลาตันเข้าไปแย่งบอลได้เวียดเอา เลี้ยงไปที่หน้าประตูยิงเต็มเหนียวทะลุปีศาจเขียว เข้าประตูไปได้สำเร็จ ทำให้ทีมออลสตาร์เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ในวินาทีสุดท้ายกองเชียร์ส่งเสียงดังไปทั่วทั้งสนาม คืนนี้ได้ค่าข้าวแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้อไอเวียดเอายอมรับความพ่ายแพ้และถูกดูดพลังออกไปทั้งหมด ไอหางม้าเริ่มหลงไหลในพลังความสามารถ จนไม่อยากกลับเข้าไปอยู่ในหัวของสลาตัน มันจึงกลายร่างเป็นปีศาจแมงป่องยักษ์และจะกินทุกคนเข้าไป สลาตันประกาศเปิดศึก ถ้าแกอยากจะกินพวกเด็กๆ แกก็ต้องเริ่มต้นจากฉันก่อน ขอมาก็จัดให้เลย ไอปีศาจหางม้าเขมือบสลาตันเข้าไปในท้อง แก๊งคลีเชอร์แคชเชอร์ช่วยกันเตะบอลใส่ลูกตาของมัน และอาศัยจังหวะปีนขึ้นไปบนหลังอันใหญ่ยักษ์ พร้อมกับกดหางให้มันทิ่มไปที่ตัวมันเอง สลาตันใช้ลูกเตะตีนควายเตะทะลุทะลวง จนร่างกายของมันระเบิดออกจากกัน ปิดฉากไอ้ปีศาจยักษ์ได้สำเร็จ และแล้วถ้วยรางวัลออลสตาร์ครับ ก็ตกเป็นของแก๊งคลีเชอร์แคชเชอร์ เย่เย่เอาชนะแล้วเว้ย จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ